อันนี้เหมือนต้มไก่ ต้มไก่ป่ะครับเนี่ย
บ่ต้มสมอง
อ๋อต้มสมอง สมองอะไรครับเนี่ย
สมองหมู
โอ้นี่คือต้มสมองหมู โอ้นี่ให้ลูกค้าตักเองได้ด้วย ให้เลือกเอา ให้ได้จักอัน ได้จักตอน
เอาจากตอนก็ได้
แล้วเขาจะคิดตังเอา อ๋อ เอาจากตอนก็ได้ แล้วแต่
ก่อนนั้นเราอ่ะเราแล้วแม่ เป็น
โอ้โห วันนี้เรามาเจอข้าวแกงแบบสปปลาวฮะ หลวงพระบางนะ มีอาหารลาวขายเยอะมากนะ โอ้เนี่ยบางทีก็คุ้นหน้าคุ้นตานะ เพราะว่าบางอย่างนี่ก็เหมือนบ้านเราเนาะ นี่ อันนั้นเป็นแกงอะไรเนี่ย นี่เป็นร้านข้าวแกงนะ ส่วนมากเขาไปกินกับข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวเนี่ย แล้วแต่ <laughs>
แล้วแต่ผู้กินกับหยังก็ได้
แล้ว กินข้าวเจ้าก็ได้เนาะ
โดยข้าวเจ้าก็ได้
ข้าวเหนียวก็ได้ อันนี้แกงอะไรเนี่ย
อันนี้ออล่าม
อ๋อหลามหลวงพระบางถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
5,000
อ๋อ ก็แล้วแต่เลือกเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตแม่ค้ายืนตรงนี้หน่อย โอ้โหแบบของกินหลาย ๆ อย่างที่แบบ ทั้งคล้ายและเหมือนนะ ตอนนั้นจะเป็นไข่พะโล้
ไข่อบฟองคือไข่ มีมะเขือ
น่ากินมาก มีแกงเห็ดนะ มีแกงฟักนะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างนี่ ร้านนี้เป็นร้านข้าวแกงที่แบบขายเยอะมาก เนี่ยบรรยากาศอยู่ในตลาดมืดครับ ตรงนู้นก็จะมีร้านอาหารหลายๆอย่างก็จะมีข้าวแกงนะ มีข้าวแกงเป็นเหมือนไข่พะโล้โอ้
หมกไข่หมกฟองหมกปลาแดกหมกเผ็ด ไข่น่ะโดยหมกไข่อย่างเรื่องหมกหนึ่งอะนะไหม
ขายดีครับร้านนี้ เป็นร้านใหญ่ที่สุดอยู่ตรงซอยนี้นะ
กับยังไง
อ๋อมีห่อหมกนะคุณหน้าคุณตา มีห่อหมก 5,000 7,000 10,000แล้วแต่นะ คนท้องถิ่นเขาก็จะมาทานกันตรงนี้ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาดูข้าวแกงมีเหาะหลามมีต้มต่างๆ แกงหน่อไม้นะ ผัดมาผัดต่างๆ แกงผัดเปรี้ยวหวานนะ
ผัดที่ละหน่อย เนาะ นั่งได้นั่งได้ ไก่
อืม เพาะหลามกับต้มไก่เอ้ยต้มหมูต้มหมูต้มไก่ต้มไก่ 1 2 9 10 11 12 13 14 15โอ้โห20กว่าอย่างนะตรงนี้ มีข้าวแกงเยอะมาก อ๋อมีแบบใส่โฟมให้ด้วย อ๋อซื้อขอเป็นโฟมมาให้ได้ด้วย น้องเขาได้แล้ว ขอเป็นโฟมไว้กินก็ได้นะคนไหนที่ไปกินในโรงแรมหรือกินอะไรนะอยากต่อ นะเขาก็จะมีโฟมอ๋อนี่ใส่โฟมให้ได้เลย อืม อันนี้แกงอย่างครับนี่
อันนี้ออลัมปี
อ๋ออหลามปีนะ อันนี้ก็จะมีอหลามหลายอย่าง อหลามปีนะหัวปีนะ10,000ก็คือ40 บาทนะ โอ้ผัดนะอันนี้เป็นผัด แม่ค้าที่นี้ใช้หนังกระติกได้คล่องมาก ก็มีข้าวสวยมี นี่เป็นผัดหมูยอ ยำหมูยอหรือผัดหมูยอยำหมูยอ โอ้2 ถุงเลยแสดงว่าชอบมาก นั่งเลยครับ
หมกเผ็ดหมกกองหมกปลาแดก เผ็ดไม่เลยปรุงคือเก่า
แล้วก็เป็นหมกนะหมกต่างๆ ขายดี เนี่ยกับข้าวมีเยอะจริงๆ ดูแล้วก็เพลิน
เดี๋ยวเอาในช่วงนี้ก่อนเนาะ ยำตีนก็มีส้มตีน
<laughs> ยำตีนก็มีส้มตีนก็มี อย่าพูดเป็นภาษาไทยนะ
ยังไม่ไปอยู่ห่างได้เราบ่เฮ็ดอยู่จากซอกจากสั้นเราสั้นคือเนี่ยมันคือมาที่ว่ามันเนี่ย
นี่ก็ออกกำลังกายเสร็จก็มาหาอะไรรองท้องหาโปรตีนเพิ่ม
แกง
คู่ นี่เป็นแกงเต้าหู้ เป็นแกงจืด
ปากกา เลือกเลยเลย
โอ้โหนี่ฮะแกงหน่อไม้เนี่ย
มีห้อยบูมีไอ
วันนี้แกงหอยไม่มีนะ
อันนี้ซุปเห็ด เห็ดดุมเห็ดเค็ม เห็ดไล่อาย
นี่เหมือนเปรี้ยวหวาน เห็นแค่กับข้าวอย่างเดียวก็แทบลืนกลืนน้ำลายนะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่หลวงพระบางฮะ กินนี้อ้วนตายสัญจรวันนี้มาที่แรกก็เป็นร้านข้าวแกง คือมาลาวหลายครั้งเราก็ไม่ได้สังเกตว่า อาหารลาวเขามีเยอะขนาดไหนเนาะ มาตรงที่เขาขายกันเยอะๆอันนี้น่าจะขายดีสุดแล้วจะหมดแล้ว <laughs> คนชอบสุดนะนี่เป็น เหมือนต้มนะ ต้มหมู โอ้นั่น อันนั้นจะเป็นตับหรือเลือด น่าจะเป็นตับ ฝรั่งสนใจ <laughs> ฝรั่งก็สนใจนะว่าเอ้ยข้าวแกง
เผ็ด เผ็ดอันนึงอ่ะ
โอ้โห กี่อย่างครับเนี่ย 50,000 เกือบ50,000 กีบนะ แสดงว่ามาซื้อเยอะมากเลย <laughs> กินให้อร่อยนะครับ กินเรื่อยๆ
นั่งซอก
นี่ต้มยำหนัง
ต้มติดหวยอ่ะ แกงเห็ดนะ บ่มันจะแกงกับคั่ว
โอ้ยสองถุงเลย มีโฟมให้ฟรีนะครับ <laughs> เอาไปกินห้องได้ ถุงหนึ่ง 5,000 10,000 นะแล้วแต่ พะโล้ก็มี
อันนี้หมกเนี่ยนี่
นี่เป็นสลัด ก็นานๆทีเรามาดูข้าวแกงนะเมืองลาวว่าเขามีอะไรบ้างนะวันนี้ก็จะมี ห่อหมกแล้วก็มี ปลานะโอ้
นำแบบอัน
นี่น่าจะเป็นตับนะ
ลายมือพวกเราตู้เย็นเรามีเนี่ยก็เป็นเม็ดข้าวๆนะก็จะเดินมาได้ก่อน แกง นอน
นี่จะเป็นหมกนะหมกต่างๆนะ นี่อีกมุมหนึ่ง ฝั่งโน้น มาดูอาหารฝั่งนี้บ้าง มีเป็นน้ำพริกก็มีนะ แล้วแต่จะเอาเป็นข้าวสวยหรือเป็นข้าวเหนียว ก็มาเที่ยวลาวหลายครั้งก็ไม่ได้สังเกตว่าข้าวแกงเขาก็จะมีคล้ายๆบ้านเรา นะนึกว่าเขาจะกินแต่อาหารข้าวเหนียว กินเฝอกินอะไรเงี้ยครับ นี่ อันนี้เหมือนต้มไก่ ต้มไก่ป่ะครับเนี่ย
บ่ต้มสมอง
อ๋อต้มสมอง
นั่นแหละ
สมองอะไรครับเนี่ย
สมองหมู
โอ้นี่คือต้มสมองหมู โอ้นี่ให้ลูกค้าตักเองได้ด้วย ให้เลือกเอา ให้ได้จักอัน ได้จักตอน
เอาจากตอนก็ได้
แล้วเขาจะคิดตังเอา อ๋อ เอาจากตอนก็ได้ แล้วแต่อันนี้คือต้มสมองหมู โอ้ อย่างหนึ่งชิ้นนี่หนึ่งตัวไหมหรือว่า อย่างเงี้ย
หนึ่งตัวหนึ่งตัวก็ได้เยอะ
โอ้ได้เยอะเหมือนกันเนาะอ๋อ ต้มสมองหมูนะ น้ำ จะมีพะโล้อันนี้แสดงว่าเป็น ที่เขามากินบ่อย น่าจะชอบ ต้มสมองหมู
แซ่บ
แต่อันนี้เป็นปลาทูบอก เป็นปลาทูนะ ก็ไม่ใช่เป็นปลาทูนึ่ง นี่
ปลาทู
มีเนื้อปลา เดี๋ยวแม่ค้าคิดเองเพราะแม่ค้ารู้ราคาทุกอย่างแล้ว <laughs> มาซื้อบ่อยป่ะครับ บ่อยนะค้าประจำอ๋อ ค้าประจำมากิน มาถึงก็มาเลือกสมองหมูก่อนเลย โอ้โหเพลินนะดูแม่ค้าขายเพลิน สมองหมูกับปลา นี่เป็นอาหารอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราอยู่จนกว่าแม่ค้าจะว่างนะเราจะสั่งบ้าง คงจะว่างยาก <laughs> คงยืนอีกนาน ขายดีฮะขายดีร้านนี้ เอ้อหลาม เยอะมาก ในมุมนี้ก็มีทั้งชาวต่างชาติชาวจีนนะมากิน ขาประจำ ไข่ 5,000 กีบ เอาแล้วมีผู้ช่วยมาแล้วคราวนี้จะเร็วขึ้น <laughs> ข้าวสวย2ถุง โทษนะครับ <laughs> ขออนุญาตวันหนึ่ง นานๆทีได้มาเบิ่งนะ โอ้อ้อหลามนี่คนนิยมนะนิยม ของมันจะรสชาติน่าจะเป็นกะทินะน่าจะใส่กะทิ คล้ายๆกิน แกงอะไรบ้านเราอ่ะ หลนประเภทหลนนะ มีหลน คล้ายๆหลน หลนปูหลนอะไรแล้วแต่นะ คล้ายๆเนี่ย ก็เป็น ร้านข้าวแกงที่ขายดีมาก เป็นร้านหนึ่งที่น่าอร่อยจริง เนี่ย
And a couple of people took it and were like,
Literally so bad. I don't know why we fell for it.
กันเลยครับ นี่เป็นต้มสมองนะ มันจะออกรสชาติยังไงมันเปรี้ยวหรือจืด จืดใช่ไหมเดี๋ยวผมต้องสั่งคือเข้ามาที่ก็คนหนึ่งก็จะสั่งประมาณ2ชิ้นเนี่ยมาดูกันใกล้ๆเนี่ย เป็นสมองหมูนะ คือบ้านเราเนี่ยจะไม่ค่อยมีเพราะว่าบ้านเราใช้หัวหมูไปต้มหมดนะก็เลยอาจจะไม่ได้ในส่วนนี้มาทำอาหารกัน นี่แล้วเราก็มาเจออาหารพิเศษนะ มันเป็นแกงเห็ดนะ แกงหน่อไม้โอ้โหน่ากินมากเลย เป็นหน่อแบบอ่อนๆนะ เอหลาม อาหารพื้นเมืองเวียงจันทร์ วังเวียงหลวงพระบางนะจะเป็น ขึ้นชื่อนะของขึ้นชื่อครับ นี่ ได้แล้วอ้าว เหลือคุณพี่เขานะคุณพี่เอา2 ชิ้นนะมาถึงก็เลือกได้เลย นี่ บางคนเอาน้ำก็ได้ไม่เอาก็ได้แล้วแต่ชอบนะ ของผมเอาเนี่ยนะเด้อ
เจ้าเอาจากอัน
เอาจาก2 อันขอน้ำนำ
น้ำเลยบอก
ครับ ขอข้าวสวยสัก2 ถุงเด้อ <laughs> แล้วก็จะมี นี่อันนี้ ออปีนะออปีด้วย มีออปี มีข้าวนี่จะเป็นออปีขออนุญาตแม่ค้าดูหน่อยเนาะนี่มันจะหน้าตาอย่างนี้ ก็ใส่เป็นเนื้อหมูนะเนื้อหมู อันนี้ออหลาม ออหลามมันเป็นเนื้ออะไรเนี่ย
เนื้อวัว
อ๋อถ้าออหลามนี่จะเป็นเนื้อวัวนะ
หมูมะเผ็ดหมูกรอบหมูกระแดก
นี่ครับ วันนี้กินข้าวแกงนะที่สปป.ลาวนะ ขอออหลามด้วยนะจ๊ะ กินได้แม่นครับ ขอโฟมน้ำแหน่เด้อ <laughs> นี่ออหลามเป็นเนื้อวัวนะครับ ก็เห็ดของน่ากินทุกอย่างนะแต่เราคงกินได้ไม่หมดนะคนเดียว ก็ได้มาชิมอาหารนะ ตรงนี้เขาก็มีที่นั่งกินนะเนี่ยพี่ๆเขาก็มานั่งกินกันนะ แล้วก็บางคนก็จะรีบเนาะอาจจะ นี่ก็ให้โฟมด้วย
30,000
30,000นะโอเคโอ้หนักเป็นกิโลเลยฮะ ของ30,000กิโลขออนุญาตยืนต่อสักแป๊บหนึ่งเด้อ <laughs> นะ เนี่ยดูเนี่ยเขาลูกค้าก็จะมาเรื่อย โอ้โห คือเห็นแล้วอยากกินตอนนี้เลยนะ โอ้โหต้มปลา ชิ้นใหญ่มาก ของผมก็30,000 กีบก็420 บาทนั่นเองนะ50,000ก็คือ200นะ เรียบร้อย อ๋อ มีข้าวเหนียวโอ้โหข้าวเหนียวให้เยอะมากเลย เป็นข้าวแกงขายตอนเย็นนะ ผมว่า3 ทุ่มเลยน่าจะหมดละ ตอนนี้ประมาณ6 โมงกว่าๆนะ มีผักมีน้ำพริกนะ ก็นี่คนหนึ่งก็จะกินต้มสมองหมู มีไข่พะโล้ อ๋อ อ๋อเพิ่มน้ำได้ด้วยนะ สุดโอเคขอจบคลิปแค่นี้ขอบคุณแม่ค้านะครับ ที่ให้อนุญาตเราถ่ายนะก็มาดูอาหารสปป.ลาวว่า หน้าตาเป็นแบบนี้โอ้โหน่ากินทุกอย่างนะมีสลัดมีปลามีหน่อไม้มีห่อหมกนะขอบคุณที่ติดตามนะสนใจสายไฟสายแลนสายโทรศัพท์กินให้อ้วนตายนะสัญจรหลวงพระบาง 2562 นะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ